รวยด้วยฮวงจุ้ยเชิญครับมาคุยได้กับอาจารย์ อาจารย์ธนากร ตันอาวัชนาการ ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดวางตำแหน่งที่ทางและฮวงจุ้ย คู่หูของอาจารย์ก็มาเธอชื่อว่าปลาและคุณจินดาพร เธอสวยร่างอรชรจะพาคุณจรไปชิมทั่วไทย ทุกร้านและภัตตาคารเธอไม่เกลียดค้านจะพาคุณไป อร่อยได้อย่างมั่นใจแถมรวยได้ด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยเอ้ารวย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 ด้วยฮวงจุ้ย
ใช้ผัดใช้จิ้ม ใช้ลงไปคลุกทำแทนก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเตี๋ยวกับข้าวอะไรได้หมดเลยอร่อย
ทีนี้หมดห่วงแล้วล่ะครับว่าชีวิตคุณจะขาดรสชาติเพราะมีซอสพริกบายซอส
เออ แม่
จากนี้ไปชีวิตจะมีรสชาติ ดียิ่งขึ้นครับ เพราะ Make by Sauce ซอสพริกพริก เย้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้ามาสู่รวยด้วยฮวงจุ้ยครับ
และสิงห์อร่อยนอกบ้านค่ะ
ครับ วันนี้มาอุดมสุขแล้วครับ
มาไกลมากเลยนะคะ
ครับ อ่าแล้ว
นึกว่าอาจารย์มาญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าเราอยู่กันตรงเหมือนประตูของญี่ปุ่นเลย
ครับ จริงๆแล้วนะ ใครๆที่เป็นแฟนรายการเรา ร้านบางร้านเราต้องมาซ้ำครับ
ด้วยเหตุผลเพราะว่าเขามีการเปลี่ยนแปลง
ใช่แล้วก็อยากรู้อยากดูอยากเห็นสำหรับ ร้านก็พอเราดูแล้วเรา คือคือได้ดูได้มาอยู่มากินกันแล้วก็ก็เหมือนญาติญาติกัน
อ่า
วันนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงร้าน ทีเนี้ยเมื่อการปรับฮวงจุ้ยแล้ว
อาจารย์ทำไมไม่บอกอะว่าจริงๆแล้ว ร้านอาหารเดี๋ยวนี้นะคะ พอจะตั้งร้านใหม่จะปรับปรุงเขาเชิญอาจารย์ไปดูทั้งนั้นแหละค่ะ
ครับ
เพราะว่าอยากได้คำแนะนำ
อ่า
<laughs> รายการนี้ดีไงคะอาจารย์
เออดีดีพอเชิญแล้วก็เป็นพวกกัน
ตอนนี้ต้องบอกนะคะว่าเรามาอยู่กันที่ร้านชิเซนซึ่งเป็นร้านที่เราเคยทำไปแล้ว
อ่า
แต่ว่าเนื่องจากว่าเขามีการปรับปรุงร้านแล้วก็
อ่า อืม
เปลี่ยนเมนูอาหารบางส่วน
ไม่ใช่เฉพาะเมนู ร้าน
บรรยากาศในร้านก็เปลี่ยนอาจารย์
ร้านที่เคยขายกันทั้งทั้งวันแต่เปลี่ยนมาเป็นยามเย็น
อืม อ่า
มีดนตรีฟัง
โอ้โห
มีมีดื่มมีอะไรชิวๆ
มีเยอะอ่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะได้เห็นบรรยากาศที่เราจะเก็บไปฝากนะคะ
อ่า ครับ ครับอันนั้นท่านที่เคยติดตาม เราก็ยังอยู่เหมือนเดิมจากประตูทางเข้าแต่เปลี่ยนแปลงขึ้น
ใช่
อ่าในตำแหน่งที่หลายๆที่
การเปลี่ยนแปลงแต่ละจุดมีผลกระทบแน่นอนใช่ไหมอาจารย์
ครับ ทำให้มันใหญ่ขึ้นปอดมันโตขึ้น
อ่า อ๋อก็แปลว่าท่านผู้ชมเจ้าของร้านจะเฮงๆรวยๆสิ
อ่า อ่าครับแต่
คนจะเข้าร้านเยอะยิ่งกว่าเดิม
แต่แต่ที่ปลารีบกระซิบบอกว่าวันนี้เขาเพิ่มอาหารหลายๆอย่าง
ก็มีเมนูแปลกๆ แล้วก็แน่นอนมันมีเมนูที่เป็นการ create ของเจ้าของร้านเลยค่ะ
แล้ววันนี้ปลา ได้ข่าวว่าที่นี่นักร้องนักร้องดัง
นักร้องดังๆทั้งนั้นเลยเขามากันเป็นชุดเลย
ครับ แล้ววันนี้เราขอฟังเพลงด้วยได้ไหม
ได้สิคะตั้งใจจะเลย
นะ
อาจารย์จะต้องอยู่จนถึงรอบที่ดนตรีเล่นเลยค่ะ
ครับฉะนั้นท่านผู้ชมครับ อย่าลืมติดตามวันนี้ขอพักผ่อนให้สบายๆเรื่องของฮวงจุ้ยเราพูดกัน
อืม
แปะเปะปะปะนิดหน่อยให้ให้รู้ว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
นิดหน่อย อ่า
เขาอาจจะย้ายโต๊ะเก็บเงินเอาโต๊ะดนตรีมาอยู่แทนอะไรพวกนี้นิดหน่อยเดี๋ยวติดตามชมแล้วกันนะ
แน่นอนค่ะ ท่านผู้ชมยังได้รับความรู้เช่นเดิม และความอร่อยที่ต้องติดตามนะคะ
อันนั้นเราพักกันสักครู่เดี๋ยวเจอกันครับ
ค่ะ
รวยด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยเอ้ารวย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 ด้วยฮวงจุ้ย
ท่านผู้ชมครับเราเข้ามาสู่ช่วงรวยด้วยฮวงจุ้ยครับผมยังยืนอยู่หน้าร้านอยู่ในซอยอุดมสุขเหมือนเดิม ทิศทางไม่เคยเปลี่ยนแต่วันนี้หลายอย่างจะเปลี่ยนไปเดี๋ยวผมคุยกับคุณปลาหน่อยเจ๊จ้ะมาเลยจ้ะ
อ้าว
โอ้
อาจารย์ อาจารย์
ท่านผู้ชมรอแล้วสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะเจ้าของร้านหุ้นส่วน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ผู้บริหารร้านครบสูตรเลย
อ่าให้ท่านผู้ชมรู้จักหน่อย
อ่า น้องเก่งอาทิตย์นะคะ
ครับ
นามสกุล
เจริญชัยสกุลสุขครับ
เจริญชัยสกุลสุข
ตรงร้านนี้
ครับ
ผมเคยมาแล้ว
ครับอาจารย์
จะเป็นร้านที่ขายอาหารญี่ปุ่น
ใช่
ตั้งแต่กลางวัน
ใช่ครับ
ยันกลางคืนเลย
ครับผม
อ่า
แต่วันนี้คุณเก่งเข้ามาบริหารใหม่เนี่ย
เปลี่ยนเป็น
มันเป็นยังไง
เราเปลี่ยนรูปแบบจากคำว่ากลางวันเนี่ยเราเน้นไลฟ์สไตล์ชีวิต night life มากขึ้น
ครับ
แต่ว่าคนเนี่ยหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่ากลางคืนเนี่ยมันจะไปกับคำว่าเป็นอาหารญี่ปุ่นได้ยังไง
อ๋อ
อ่า
อ่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นของทางร้านเราแล้วที่ผมคิดคอนเซ็ปต์ขึ้นมาว่าเราจะเอาอาหารญี่ปุ่นเนี่ยที่เป็นเหมือนกับอาหารพรีเมียมที่ทุกคนชอบทานกัน
อืม
ครับนะ
มาบวกกับไลฟ์สไตล์ที่คนชอบมานั่งดื่มกัน
ใช
อ๋อ
เล็กๆบวกกั่บเสียงดนตรี
อ๋อนี่คือหมายความว่าเพิ่มเติมขึ้นเพราะตัวนี้ก็คือ
ครับ ครับ
เป็นเป็นบ้านเป็นร้าน
อ่า
ใช่ครับ
ประตูไม่เปลี่ยน
ประตูลงตัวแล้ว
ปากยังอยู่ตรงกลางเหมือนเดิม
ครับ
อ๋อ
ลงตัวอยู่แล้วถูกไหมเพราะถนนที่ข้างหน้านี้โล่งเราต้องการวิ่งเข้ามาผมยังจำได้กลัวจะไปย้ายประตูผม
ค่ะ อ๋อ แสดงว่าประตูยังเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชม
อ่าอ่าแต่ตรงนี้ที่เราเห็นเปลี่ยนจากข้างหน้าไปเมื่อก่อนจะมีแท่งน้ำอยู่ตรงนี้
ครับผมใช่ครับ
อ๋อ
กลายเป็น
แล้วมีบ่อน้ำกลายเป็นเสาครับ
มาเลย
เป็นเสา
เขาเรียกอะไรอะเสา
กลายเป็น
ประตูชัย
โทริประตูชัย
ประตูขึ้นข้างบนเลย
ผมเรียกผมเรียกตัวนี้ว่าเป็นประตูชัยนะ
ประตูชัย
อ่า
ครับผม
ที่เราเปิดรายการเมื่อสักครู่นี่แหละอาจารย์
ครับ
มันจะเป็นจุดเด่น
อันนี้ใช้คำฮวงจุ้ยโบราณเลยนะ
ครับ <laughs>
ฮวงจุ้ยโบราณว่าถ้าบ้านไม่มีประตูชัย
แปลว่า
เงินทองจะไม่ไหลเข้า
โอ้โห
อืม
คนโบราณใช้ใช้คำนี้
อ่ะ งั้นเราแตะหน่อย ความร่ำรวย ความร่ำรวย
แต่ด้วยคนครับ
เอาด้วยคนอ่า
เออ นี่ อาจารย์
<laughs>
ตรงนี้ถือว่าเป็นทำฮวงจุ้ยที่ดีเลย
ครับ เมื่อก่อนมีน้ำน้ำก็ขึ้นแต่ตอนนี้ไม่มีน้ำกลับเป็นที่โล่งเพราะนั้นจุดนี้จะเป็นต้องทำจุดเด่น
อ๋อ ด้วยการ
ด้วยการทำอะไรให้มันเด่นกันทางนี้เขามีไอเดีย
อ๋อ
อ๋อตอนแรกที่ผมคิดดีไซน์ตรงนี้เลยเนี่ยก็คือว่าอยากจะให้เป็นเหมือนกับแลนด์มาร์คในร้านเรา
อะ อ๋อ
ว่าคนที่มาจอดรถตรงนี้เนี่ยที่จอดรถแล้วก็สะดวกอยู่แล้วถูกไหมฮะเพราะว่ายาวไปเลยเนี่ยจะมากี่คันเนี่ยเรามีระบบ
ครับ
Security ที่ดีอยู่แล้วในการเข้าร้าน
อ๋อ
อืม
ครับ
คุณมาทานคุณมานั่งชิลเนี่ยก็ทิ้งรถไว้แล้วก็มาถ่ายรูปตรงนี้ก่อนเลย
อ๋อ
ครับผมเช็ค
เป็นจุดถ่ายรูป
ผมจริงๆจะเรียกว่าเป็นจุดเช็คอินเนี่ย
อ่า
อ๋อ
จุดเช็คอิน
โอเค
อ๋อ
แปลว่าตรงนี้ยังต้องมีอะไรทำเพิ่มเติมอ่า
ใช่ครับตอนนี้กำลัง renovate เพิ่มเติมอยู่ครับ
โอเค
แปลว่า ข้างหน้าเราใหญ่ขึ้น
ครับผม
อ่าที่เคยมาอุดก็เอาออกไป
ใช่ครับ
นี่คือเป็นความคิดที่ดี
ถือว่าโล่งขึ้นเลยใช่ไหมอาจารย์
อยู่ อยู่อีกโซนหนึ่งแปลว่าที่นี่จะต้องมีจุดถ่ายรูปอยู่สองที่นะที
ใช่ครับ
อีกที่หนึ่งข้างหลังที่เราเคยไปมีจับปลา
ใช่ ใช่ครับมี
ถูกไหม
อ๋อ
วอลเปเปอร์รูปป่ารูปอะไรอยู่ฮะ
อ่าอ่าอ่าอันนี้ยังยังสำคัญอยู่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งที่
อ่า อืม อ่ะ
ตั้งแต่ด้านหน้า
ครับ
รู้สึก happy ละ
อ่ะ เดี๋ยวต้องมีข้างในที่เปลี่ยนแปลงอีกใช่ไหมคะ
happy ละ
ครับผมใช่ครับ
อาจารย์ไปดูข้างในเลยค่ะ
ไปเราเข้าดูข้างในก่อนนะครับ
ครับโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมนำครับอาจารย์ครับผมเชิญครับ
จ้ะ
อาจารย์เชิญเลยครับ เชิญครับ
ค่ะ
แหมพอเข้ามาถึงตรงนี้แหละผมชอบเลย
สะดุดตาอะไรยัง
เพราะอะไร
เพราะว่ามันโล่ง
ถูก
เดินสบาย
นะฮะ
เดินแล้วสบายใจไง
กินข้าวเข้าปากแล้วในปากมันว่าง
แปลว่าเราได้อิ่มแน่นอน
อ่า ปากว่าเท่าเท่าแก่ร้านนี้ไม่ขี้เหนียว
อ๋อ
นะฮะเปิดโอกาสให้มันกว้างบางคนอุดเลยขายดีจัดอุดหมดทุกอย่างอ่า
ใจกว้าง เพิ่มโต๊ะ อ๋อทำให้ลูกค้าเดินมาแล้วรู้สึกมันอึดอัดนี่
อืม ครับผม
ครับมุมตรงนี้เมื่อก่อนเป็นโต๊ะเก็บตังค์
ใช่ครับ
วันนี้เปลี่ยนเป็น
นี่
มุมดนตรีครับมุม live music
เนี่ย
นี่แหละ
อันนี้คือครัวให้ความคึกคักอีกแบบละ
ครับ
ประมาณเนี่ย
อ๋อถือว่ามีสีสันขึ้นแล้ว
แล้วอยู่ถ้าอยู่ตรงนี้มองไปทั่วเนี่ยแปลว่านักดนตรีเห็นทุกคน
เห็นหมดใช่ครับ
ถ้าเขายกมือไม่
อ๋อ ขอเพลง
ขอขอเพลงนี่จะเห็นง่าย
พอเพลงเห็นง่าย
<laughs> เออ
ครับผม
เออ
แต่ถ้าเขาบอกยกมือสั่งอาหารเพิ่มนี่พอดีพนักงานไม่ว่างลุกขึ้นไปเองไหม
ครับ อ๋อเราเรามีไปรับเองด้วยครับเพราะจริงๆเนี่ย
เออ
อ้าว
เออ
จุดเด่นของเราก็จะมีวงดนตรีที่ผลัดเปลี่ยนกันไปที่มีชื่อเสียงนะครับผม
โอ้โหสุดยอดหนึ่ง
ครับ
อาจารย์
เลยนะ
อืม
สองว่างฝั่งนี้เมื่อก่อนเป็นกระจกดีนะ
ใช่ เป็นกระจก
อ่าเป็นกระจกกว่าเราจะไปตรงนี้ได้เราต้องเดินอ้อม
ยาวไปถึงนู่น อ่า
อืม
แปลว่าตอนนี้ทะลุปอดให้มันใหญ่ขึ้น
ครับ
บอกอันนี้อยู่ในบ้านแล้ว
อืม
หายใจคล่องขึ้นใช่ไหม
อื
นี
ครับอาจารย์
ม
่แสดงว่าศึกษาเหมือนกัน
ครับ
เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะเนี่ย
นี่ อ่าเนี่ยสามจุดแล้วค่ะ ที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะ
เกิน เกินผมอีก
อ่า
ถือว่าเยี่ยมมากเลยนะ
อ่า
จุดจุดพับพอเราเดินเข้าปั๊บเนี่ยการโชว์ครัวโชว์อาหารเนี่ยเป็นจุดเรียกแล้ว
อ่าก็เป็น
ครับอาจารย์
ครับ
เป็นเสน่ห์ของอาหารญี่ปุ่น
ครับพี่ปลา
ครับ
อ่า
ทุกอย่างที่คนเดินเข้ามาไม่เคยผ่านสายตาของทุกคนที่ทำงาน
อืมนี่
แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะ
ลงตัวเลยใช่ไหมคะ
อ่าลงตัวเลยแบบเยี่ยมมากเลย
นี่แหละค่ะประเด็นหลักๆที่อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าบางครั้งต้องเปลี่ยนแปลง
ขอบคุณครับอาจารย์
เพราะการเปลี่ยนแปลงนำไปสู่เรื่องที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
อืม ทำให้ผม อยากนั่งทานอาหาร
อืม
พร้อมกับให้คุณเก่งคุยถึงเรื่องว่าเฮ้ยมันมีวิธีการยังไงปรับอะไรเป็นยังไงที่ให้มัน
อาจารย์คุยเรื่องฮวงจุ้ยให้จบเลยค่ะเดี๋ยวช่วงที่ปลาจะคุยเรื่องอาหารเนี่ยน้องเก่งเขามี
ครับ ผมจบแค่นี้แล้วผมเห็นอยู่สองสามจุด
เขามีเมนูเด่น
อ๋อเหรอ
เขาบอกว่ารังสรรค์มาเลย เพราะฉะนั้น
ให้เชฟรังสรรค์มาเลยครับเมนูพิเศษ
เดี๋ยวต้องถามค่ะว่ามันเป็นอะไรมาที่มาที่ไปอย่างไรนะ เพราะเดี๋ยวจะมีหุ้นส่วนอีกคนหนึ่งที่เข้ามาคุยด้วยในรายการ
ครับผม ครับ
ฉะนั้นผมพอใจแล้วครับการปรับฮวงจุ้ยที่นี่
ค่ะ
รู้สึกว่านำจากความคิดของเขาเองเขาเข้ามาแล้วดูแล้วสบายใจ
อืม
ลูกค้าก็ได้โล่งขึ้นบางทีมองเลยความคิดเราเฮ้ยเมื่อก่อนผมแค่เปิดกระจกให้มันดูผ่านแต่เขาทีนี้เขาเอาออกเลย
อืม อ่า
อ่าอันนี้เป็นความคิดที่ดีมาก
ไม่ไม่ไม่กั้นสายตาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้แหมมันก็สายตาแอคชั่นดีนะ
ไม่กั้นสายตาอะไรอย่างเงี้ย
เอาละท่านผู้ชมว่าเดี๋ยวเรามีเพลงให้ฟังด้วย
ดี
ผมขอพักช่วงของผมไว้ตรงนี้เดี๋ยวช่วงหน้าสิงห์อร่อยนอกบ้านคุยกับเจ๊นะครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกัน
แป๊บเดียวครับ
รวยด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยเอ้ารวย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 ด้วยฮวงจุ้ย
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมกับคุณปลามีเรื่องจะพูดคุยกับท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งก่อนจะจะดูรายการครับ
จ้า ใช่ชี้แจงค่ะท่านผู้ชมคะมิจฉาชีพตอนนี้มันมาในหลายรูปแบบนะคะท่านผู้ชมต้องระวังนะคะก็อยากจะเตือนท่านผู้ชมว่าเราสองคนนะคะไม่ว่าปลาหรืออาจารย์ไม่ได้มีการเรี่ยรายในการทำบุญใดๆทั้งสิ้นค่ะหากท่านผู้ชมได้รับโทรศัพท์หรือได้รับการบอกเล่าจากใครแล้วขอให้โอนเงินท่านผู้ชมอย่าเชื่อนะคะไม่ได้มีอะไรแบบนี้เลยจากเรานะคะเพราะฉะนั้นขอให้ท่านผู้ชม จงอย่าเชื่อค่ะ
กับรายการทั้งหมดที่เราทำทั้งเป็นความสุขและเป็นความรู้และแนะนำร้านอาหารดีๆ
ค่ะ
นั้นเป็นความจริงใจไม่มีการเรียกเงินแม้กระทั่งร้านอาหารก็ไม่เรียกท่านผู้ชมเราก็ไม่เรียก
ใช่ ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้น
ฉะนั้นถ้ามีใครมาทำอย่างนี้ ขอให้แจ้งผมก็ได้
ใช่ติดต่อปลาก็ได้นะคะแต่อย่าหลงเชื่อโอนเงินให้นะคะท่านผู้ชมคะเรารักท่านผู้ชมค่ะรักทุกท่านที่ติดตามรายการของเราเราอยากให้ท่านผู้ชมมีความสุขกับรายการเราทุกครั้งที่ได้ดูนะคะ
ดีไหม ครับฮะ ครับวันนี้เราก็บอกแค่นี้นะครับขอให้ท่านขอให้ทุกท่านติดตามชมรายการเราอย่างมีความสุขเชิญเลยครับ
ท่านผู้ชมคะช่วงนี้คือช่วงของสิ่งอร่อยนอกบ้านนะคะไม่ใช่สามหนุ่มสามมุมนะคะ ตัดอาจารย์ไปเลยนะคะตอนนี้ปลาอยู่กับสองหนุ่มค่ะหนุ่มแรกแนะนำไปแล้วชื่อน้องเก่งใช่ไหมคะแต่ว่าหนุ่มที่สองนี่ค่ะคุณโป้งนะคะซึ่งเป็นเจ้าของร้านนะคะชื่อจริงว่าสุพนัทชาวเจริญพัฒน์ค่ะ
อ้าวไม่ใช่คนญี่ปุ่นเหรอ
เหมือนไหม
อ้าวผมคิดว่าเนี่ย
อ่าสวัสดีค่ะโป้งสั่ง
สวัสดีครับ
เอาภาษาญี่ปุ่นก็ต้องซักทักกันยังไงนะ
ต้องคนนิจิวะคมบังหวะเวลานี้คมบังหวะแล้วนะฮะ
อ๋อคอมบังวะสวัสดีตอนเย็นใช่ไหม
พี่ปลา ใช่คมบังหวะ
คอมบังวะอ่ะเมนูแรกถ้าเรามาที่นี่
ครับ อ่าเริ่มจาก
เห็นบอกว่ามีเมนู create
ใช่เริ่มจาก starter ก่อนเลยฮะ
อ่า starter
คือเราจะเริ่มจากอะไรที่ค่อนข้างจะเล็กๆก่อนนะฮะผมได้ create กับเชฟมานะฮะ
อืม ค่ะ
ชื่อว่าเชฟตรีเชฟตรีจะทำยังไงในการที่จะทำให้ซูชิเนี่ยมีความมีสีสันมากขึ้นคือหนึ่งคำเนี่ยเขาจะต้องได้รับทั้งสามรสชาติ
คือรส
เค็ม
เผ็ด
รสเค็มรสมัน
เค็มมัน
ครับผมแล้วมีแอบแบบ
เผ็ด
ความเป็นเผ็ดเผ็ด spicy เล็กๆอยู่ในนั้นฮะ
อ๋อมันเป็นการกระตุ้นมันเรียกน้ำย่อยสมกับเป็น starter จริงๆอ่ะ
ใช่ฮะ ใช่ครับ อ่าซูชิฮาโมนิ ฮะ
ซูชิฮาร์โมนิ
ฮาร์โมนีเนี่ยมันเกิดมาจากคำว่า harmony ที่แปลว่าความกลมกลืนใช่ไหมฮะ
อ่า กลมกลืนสุด
คือเราจะทำยังไงในการที่จะทำให้เมนูซูชิเนี่ยคล้อยตามไปกับดนตรีของตอนนี้ของจุดแข็งของร้านเราให้ได้
อืม
ตรงนี้เลยเกิดมาเป็นซูชิฮาร์โมนีฮะ
อาจารย์ระวังเนื้อทาโอโร่ปลาทาโอโร่
ครับ
top อยู่ข้างบนนะคะนี่ท่านผู้ชมคะปลาให้ท่านผู้ชมเห็นนะคะ
ครับตรงนั้นเป็นเนื้อวากิว เอ สาม นะครับ แล้วก็ top ด้วยโอโทโร่
อ่านี่โอโทโร่
ข้างในเป็นหมี่นะครับ
เป็นหมี่
แล้วก็กุ้งสับครับมีปลาแซลมอนมี
โอ้โห
scallop อยู่ในนั้นเล็กน้อย
แหมมันมันช่างลงตัวเขาเรียกว่า
อร่อยมากเลยนะ ชื่อเดียวกันแต่หลายอย่างหรือไม่เหมือนกันนะ
สามสี่อย่างมาอยู่ในคำเดียวกันเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่เก๋มากๆเลยนะคะ
ครับผม ในคำเดียวกัน ครับผม ครับ จานเมนูต่อไปเดี๋ยวผมให้พี่โป้งลอง
อ่ะคุณโป้งจัดการเลยเมนูนี้ก็ได้ค่ะสวยมาก
แนะนำดีกว่าครับ
เป็นอันนี้เป็นเนื้อวากิว เอ สาม นะครับ
ค่ะก็คือเรียกว่าย่าง
เอสาม
ใช่ย่างบน
บนถ่าน
ยังบนหินหิน
บนหิน
หิน
ร้อน
หิน
หิน
ใช่ครับ
ร้อนครับ
ร้อนอ๋อนี่อาจารย์อาจารย์ดูดีนะอันนี้เป็นเนื้อนะคะท่านผู้ชม
อย่าไปคีบเอาหินนะ
เอาหินให้อาจารย์ชิมค่ะ
อืม
<laughs> นี่แต่ละเกรดเนี่ยจะมีความนุ่มต่างกัน
เดี๋ยวไอ้ อันนี้ อันนี้กินยังไงคุณโป่งครับ
นั่นแหละคือสเต็กใช่ไหมคะคุณ
อันนี้
ใช่ครับ
โป้ง
ใช่ครับ
มีจิ้มตรงนี้ใช่ไหม
จิ้มครับจิ้มต้องจิ้มซอสหน่อยหนึ่งครับ
จิ้มจิ้มมา
ซอสตัวนี้ก็เป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะครับที่เชฟดีไซน์มามีความเป็น
อาจารย์ เออนี่ไง
แต่ก็เข้าปากเลยนะ
ยูสุ
ไหนไหน
เข้าปากเลยครับ
ลองนะ
ครับผม
อ่า
มีความเป็นเต้าเจี้ยวมิโซะยูสุอะไรเล็กๆเนี่ยมันจะมีโทนแบบเข้ากับเนื้อมากเลยครับครับ
พี่ลอง อืม ใช่ใช่แต่ตอนนี้เมนูที่น่าสนใจและเตะตามากๆคืออันนี้ค่ะคุณโป้งอันนี้คือเมนูที่เรียกว่า
โคโดโมะ
โคโดโมะ
โคโดโมะใช่โคโดโมะที่แปลว่าเด็กนะที่แปลว่าเด็ก
อ่าต้องให้เชฟตรีอ๋อ นี่โอ้โหแล้วนี่กี่คำมีทั้งหมด
หก
แปดแปดคำครับ
แปดคำครับแปดคำ
นี่ค่ะอาจารย์เห็นไหมแล้วเราเวลาจะกินเราทำยังไงอะคุณโป้ง
บีบเลมอนลงไปได้เลยครับ
บีบเลมอนนี่คือน้ำมะนาวต้องบีบลงไปอย่างเงี้ยคะ
บีบเลมอนลงไปครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืมว้าวมันอะ
เฮ้ย
บีบเพลินอะ
มีให้เล่นด้วยอ่ะอ่า
มันเป็นกิมมิคของร้านมันเป็นกิมมิคของจานนี้ค่ะท่านผู้ชมคะ
มันมันมัน
ต้องสั่งจานนี้นะคะ
ดูนี่นะครับ
เรากินข้าวปั้นที่ไหนไม่เคยมีเห็นเลยว่าต้องมีน้ำมะนาวลงไป
อืม ครับ
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นเมนูเอกลักษณ์ของร้านเลยนะ
เป็นไฮไลท์ใช่ครับ
ใช่
อืม
แล้วใบนี้ก็กินได้ไงเนี่ย
กินทานได้หมดเลยครับผมข้างบนเราจะ
กินได้หมดเลย
top ด้วย baby scallop ครับคือด้วยชื่อที่ว่าโคโดโมะเนี่ยก็แปลว่าเด็กๆอยู่แล้วใช่ไหมครับทุกอย่างเนี่ยเราจะใช้แบบอย่างคานิปูอัดหรืออะไรเนี่ยเราจะใช้แบบตัวเล็กๆหมดเลยทุกอย่างจะเล็ก baby scallop เช่นเดียวกันก็จะเป็น
อ๋อ อืม อืม อืม
ตอนที่ยังเป็นตัวอ่อนอยู่ครับเล็กๆเลย
โอ้โห
ครับผมตรงนี้ก็เลยเป็น
อันนี้เรียกว่าเขาใช้จิตวิญญาณสมสิ่งที่บอกเพราะว่าอะไรที่มันเหมาะสมจริงๆถึงจะเลือกมาใช้
ซูชิโคโดโมะ ครับ
แต่ถ้าเป็นชุดปลาดิบของดิบๆต้องมีและนี่คือเขาเรียก
ปลาดิบ ครับ แซลมอนพาราไดซ์ครับ
แซลมอนพาราไดซ์
แซลมอนพาราไดซ์กินแซลมอนแบบขึ้นสวรรค์เลยนะ
ครับ ใช่คือจุดเด่นของจานนี้นะครับคือเรียกว่าเป็นสวรรค์ของคนรักแซลมอนจริงๆเป็นส่วนท้องส่วนหางส่วนสันหลัง
<laughs> ค่ะ อืม โอ้โห
นะครับแล้วก็จะมี
นี่
หนังก็ยังมีครับผมที่เราเอามา
ทอดให้เรียบร้อย
จิ้มกับ spicy sauce ใช่ครับ
อืมอาจารย์เป็นไงอาจารย์จะลองอะไรล่ะ แซลมอนเอาท้องแซลมอนไหม
อยากให้ อยากให้อาจารย์ลองลองตัวชิ้นแรกเลยครับ
นี่เหรอคะ
ใช่ครับ ตรงนี้เนี่ยเป็น
อันนี้คือ
เป็นซาชิมิที่เรา
อาจารย์
top ด้วย
เออ
ปลาแห้ง
อ๋อข้างบนนี่ปลาแห้งเหรอ
นะครับ ใช่ครับ จะมีความหวานอยู่ข้างบน
อันนี้อันนี้จิ้มอะไรป่ะ
แล้วแต่อาจารย์อยากจะจิ้ม
เล็กๆอ่า อาจารย์จิ้มโชยุได้ก่อนเลยครับ
โชยุก็ได้แต่ของบางทีนะคะบอกตรงๆ
ครับ ครับ
ฮะ
ของสดเนี่ยกินสดๆอร่อยสุด
เหรอผมก็ว่า
ครับ
อืม
นะ
เวลาเราดูเผินๆเรานึกว่าเป็นหน้าอะไรนะหน้าปลาแห้งเหมือนของไทยอ่ะ
ใช่ ครับ
เหมือนเราเขาเรียกอะไรสังขยาเอออะไรอย่างนั้นเลยอ่ะแต่ที่นี่เขาก็เลือกให้มีความต่างเรียกว่าอันนี้คือโรยด้วยปลาแห้ง
เหมือนข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งสังขยาใช่ไหมครับ ครับ ใช่ครับ
ส่วนอันนี้โรยด้วย
งาดำครับผมเป็น
งาดำ
black sesame
เนี่ย แล้วอันนี้เขาก็ทำเป็นแบบเหมือนเขาเรียกอะไรคลุกน้ำ
เป็น มายองเนส spicy ครับผมใช่ครับอ่า
มายองเนส spicy อ่ะท่านผู้ชม
สมสมกับร้านปรับปรุง
อืม
นะสมกับการเปลี่ยนแปลง
ครับ เรียกว่า rebranding เลยครับครั้ง
อ่า
อ่
อ่ามันมั
นี้ครับ
า rebranding
น
ครับ
ทำให้คุณปิ๊งเลยแล้วต้องกลับมาลองแบบเรานะคะเพราะว่าอาหารเนี่ยแค่เหมือน starter จริงๆนะแต่เขาก็คัดจานเด่นๆที่ท่านผู้ชมมาแล้วพลาดไม่ได้จริงๆแล้วยังมีเมนูอื่นอีกไหมคุณโป้ง
อย่างอย่างหนึ่งที่หลาย ๆ ท่านที่เข้ามาเนี่ยจะชื่นชอบมาก ๆ เลยนะครับ คือสลัดปลาเงินครับ สลัดปลาเงินเนี่ยคือปลาของเราเนี่ยจะทอดด้วยน้ำมันที่อุณหภูมิที่เหมาะสมจริง
อ๋อ
ๆ ที่เวลาที่เราเนี่ยเหมือนกับว่าสะเด็ดน้ำมันแล้วเนี่ยขึ้นมาเนี่ยจะไม่มีความอมน้ำมันอยู่แต่จะมีความที่เคี้ยวไปแล้วมันจะมีความเป็น
อ๋อ
crispy ฮะกรอบๆอยู่แล้วบวกกับน้ำสลัดเนี่ยที่เชฟตีเนี่ยปรุงเองแล้วก็ดีไซน์ออกมาเองหมดเลยฮะต้องลอง
อ๋อ ปรุงเอง โอ้โหอย่าพูดสิพี่
เออก็ในที่พูดให้มันอยากกินทำไมอ่ะ
อยากกินเลย ท่านผู้ชมคะของหวานดีกว่า
เออคุยมา
ครับ
ของหวานนี่
เท่เหลือเกิน
อันนี้พี่ขอดูหน่อยนะเปิด
คืออะไรครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
พระอบ
เยลลี่ orange
เดี๋ยว
อ่าเป็นเจลลี่
ฮะ
เยลลี่
Orange
orange เหมือนเยล
orange
ยูสุ
ลี่
เยลลี่
อ่าใช่มี
ส้ม
orange
ส้มของญี่ปุ่น
ความยูสุ ครับผม
อ่าเรียกชื่อว่าอะไรยูสุ
ยูสุครับผม
ยูสุค่ะ
ลูกค้ามาปุ๊บเราแถมให้ฟรีครับ
จริงหรือเปล่า
อันนี้กินเลยกินเลยกินเลย
โอ้ยมีของหวานแถมนะคะท่านผู้ชมราคาอาหารก็ไม่แพงอยู่แล้วอาจารย์มีช้อนค่ะ
ผมกำลังคิดอยู่ อันนี้อันนี้ตักในช้อน
มีช้อนครับ
มีช้อนค่ะอาจารย์ใจเย็นๆนะคะคือจริงๆแล้วเหมือนเป็นเยลลี่ส้มอะค่ะท่านผู้ชมแต่เป็นส้มของ
อ๋อเหรอ ผมคิดว่า อ๋อเป็นคล้ายๆวุ้น
ใช่ใช่ครับ
ญี่ปุ่น จะไม่ใช่แบบส้มเช้งบ้านเราอะนะคะท่านผู้ชม
จะมีความเป็นเจลาตินแต่คือด้วยการที่เราทานของคาวมาเยอะแล้วไงฮะจริงๆปิด
อ่า
อืม
ท้ายเนี่ยเราก็อยากจะให้ทานแบบตัดเลี่ยนทุกอย่างมีความเป็นส้มอยู่ในนั้นมีความเปรี้ยวหวาน
อ๋อ
อืม
นี่นึกถึง
ครับ
เห็นด้วยเห็นด้วย
นึกถึงผู้บริโภคทุกอย่างเลยนะเอาใจตั้งแต่ให้เริ่มกินอย่างหลงไหลไปมาเรื่อยๆในที่สุดปิดท้ายก็ยังให้หลงไหลต่อด้วยของหวานนี่แหละค่ะแต่เป็นของหวานที่แถมให้นะคะท่านผู้ชมเอาละค่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมมารู้ดีกว่าว่าร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเห็นบอกว่าเปลี่ยนเวลาแล้ว
ครับ ใช่ครับจากปกติเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเราจะเปิดกันตอนกลางวันนะครับตอนนี้เนี่ยเราจะเน้นตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะครับไปจนถึงเที่ยงคืนแต่ว่าต้องบอกอาจารย์กับพี่ปลาก่อนนะครับว่าแต่เราเพิ่มความพิเศษที่ว่าเรามีดนตรีไลฟ์ด้วยอาหารก็สดดนตรีก็สดเช่นเดียวกัน
อ่า อืม อืม อ๋อ เล่นตั้งแต่
นะครับ
เล่นทุกวันป่ะดนตรีเนี่ย โป้ง
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เอ่อหนึ่งทุ่มถึงประมาณสี่ทุ่มครับ
ถึงสี่ทุ่มอืมคุณโป้งให้สิทธิพิเศษกับคุณเก่งยังไงบ้าง
ครับ ครับผม ก็ถ้าเกิดใครมาดูรายการนี้นะครับผมแล้วก็ทางร้านเรานะครับก็จะยินดีมอบส่วนลดให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมมาอิ่มอร่อยกันได้ในส่วนลด
อ่า อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับครับ
หมดเขตเมื่อไหร่คะ
หมดเขตปลายสิ้นเดือนกันยายนครับ
เบอร์โทรค่ะ
ครับ
ศูนย์เก้าห้า แปดศูนย์หก สี่สองสี่หก ครับ
นี่ขึ้นด้านล่างเลยนะท่านผู้ชมโทรมาเลยนะคะ
อยู่ซอยอุดมสุขนะครับ ระหว่างซอย สามสิบสี่ ถึง สามสิบหก โครงการ The MAster ครับ
ถ้าเกิดท่านไหนมานะครับก็ request เพลงไหนนะศุกร์เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะผมจะร้องเพลงตามที่ทุกๆท่านอยากฟังเลยนะครับ
เดี๋ยวต้องบอกว่าน้องเก่งบอกว่าไม่ใช่น้องเก่งคนเดียวที่ร้องก็จะมี
ครับผมมีวงที่มีใช่ครับมีทั้งน้องจีน
นักร้องจากใครบ้างคะ
เอ เอฟนะครับ
อ่าน้องจีนเอฟ
น้องแต้ว The Voice นะครับก็แล้วก็วงผมวง
โอ้โห
The Crew ด้วยซ้ำที่จะมาเหมือนกับว่าให้ความบันเทิงนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเพื่อนพ้องในวงการดนตรีเนี่ยพี่รุ่นพี่ทั้ง
อืม
หลายๆวงที่เรารู้จักกันนะครับผมก็จะมาเฮฮาเหมือนกับเป็น society วงดนตรีกันเลยเต็มเต็มเหนียวฮะเต็มเหนียว
มาแจมเรียกว่ามาแจม แต่ก่อนจะถึงช่วงนั้นพี่มีของดีมามอบให้ค่ะนี่ค่ะผลิตภัณฑ์นะคะไม่ว่าจะเป็นซอสตอสนะคะเอาไว้เพิ่มรสชาติให้อร่อยยิ่งขึ้นแล้วก็ผลิตภัณฑ์ สาหร่ายมาชิตะเบียยูนะคะเยอะเลยค่ะทั้งตะกร้ามอบให้ทั้งคุณโป้งและคุณเก่ง
ขอบพระคุณครับ
ช่วงผมยืนยันความอร่อยครับอาหารอร่อย
ก็เรียกว่าเพลินเลยค่ะ
มอบให้ด้วยครับ ช่วง
ขอบคุณมากครับ
อาจารย์
สิงห์อร่อยนอกบ้านครับ
อาจารย์ขอบคุณมากครับ
นี่
มาที่นี่ก็มีโปรเบียร์ดีๆจากสิงห์ด้วยนะครับโปรเบียร์สิงห์ดีๆด้วยใช่ครับ
อ๋อเหรอคะโอ้โห
ครับพบ
ช่วงสุดท้ายนี้เราต้อง
กันใหม่
ขอขอบคุณท่านผู้ชมเนาะที่ติดตามรายการเรามาด้วยดีนะคะพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะโชคดีและมีความสุขค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับพี่ปาขอบคุณนะครับอาจารย์
เราก็ได้ได้ฟังเพลงจากน้องเก่งนะคะ
ครับผม และโปรโมชั่นอีกหลากหลายเลยนะรวมถึงเบียร์ดีๆจากสิงห์คอร์ปอเรชั่นด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่สุดเลย